เดือนกว่า2 เดือน
เป็นปีแล้วตั้งแต่ฉันขายไอ้ ส้มตำดู
ถ้าไถกราดกวาดอย่างนี้มันต้องไม่กี่วันก็เทเลยนี่ประมาณ ทำแล้วประมาณ2 อาทิตย์ นี่ ลอกทิ้งหมดแล้วถนนเดิม ถนนดินฝนตกก็ไปหลงมา
เป็นหลุมเป็นลื่นเนี่ยแคบแคบ
นี่ครับ
นี่ตอนที่ฉันมาขายส้มตำนะร้านค้าร้านนี้ซื้อประจำ เนี่ย ไม่พอไม่พอ หมดยังบอกยังไม่หมด เอาลาบน้ำตกส้มตำยำครบ แปลงทุเรียน เป็นดอกแล้ว ขี้ฝุ่นเพเลยนะ หน้าวัดคงคาล้อม ลอกแล้วก็มาถมไว้อย่างนี้ ดูเขาวัดเขาเล็กๆนะเขาจ้ากล้าจ้างลำไยอ่ะคิดดู กล้าจ้างลำไย
เอาหน้าไง เป็นนายหน้าไว้ก่อน <laughs> ก็ได้หน้าไว้ก่อนเลย
คนใต้ก็ชอบเหมือนกันลำไยอ่ะมาเต็มแน่นเลย
ได้หน้าเพราะเป็นสับเป็นทางไง จ่ายหมดตัวก็ยอม ลอกหมดเลยแต่นั้นนี่
นี่เขาจ้างแอนอรดีแล้วก็ลำไย แต่ว่า ยังไม่รู้ว่าหมอลำนี่จ้างมาแล้วเป็นแบบไหน เพราะว่าหมอลำวงหมอลำอ่ะเขาส่วนมากเขาไม่รับหรอกทางภาคใต้ เพราะว่าฐาน FC เขาไม่มี
แฟนคลับ แล้วก็
เดี๋ยวที่
มีแต่ในโซเชียล
สถานที่เขา ไม่ได้ให้เขาไม่ได้เขาต้องการที่ที่กว้างที่สุดในการตั้งเวที เขาไม่ใช่เวทีเล็ก โอ้ เออยังโคลกเคลกอยู่เลย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นคลอง ท่อเล็กๆเอง ดู ตึงตึง ตึงตึง เจ้าเอ็มขับมั่งคันนั้น คันที่เป็นโครงเหล็กอ่ะ ไอ้นั่นมันก็ขับเป็นอยู่ ดูปะแล้วปะอีกนะ ปะจนไม่รู้จะปะยังไง
เนี่ยชาวบ้าน ไอ้ผู้ใหญ่น้องรู้
มันอยู่บ้านทำไม่รู้ อยู่บ้านเมียนู่นละมั้งนะ
ใช่
น้องบุ๊
โน่นแหละ งั้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ไปก่อนเลยไปก็ไปไว้
ดู ไม่พัฒนาเลยยังไม่ทำเลย
ตกรถหลักไว้มันมัดไว้ดีเลยใช่ไหม
เออ
ไม่ส่ง
มันขันชะเนาะอย่างดีนู่น ดูมีแต่หลุม ระวังดู บ้านม่วงรีบตำบลคลองสะการดิษสุราษฎร์ นี่สวนทุเรียน ชุมชนคนภาคใต้โน่นภูเขา วิวภูเขาอย่างสวยเลยทุกคน